สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านการทหารยุคใหม่สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธ CM-400AKG 1ในขีปนาวุธอากาศสู่พื้นซึ่งได้รับความสนใจจากทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการรบทางอากาศ การพัฒนา CM-400AKG ถือเป็นก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาอาวุธนำวิถีความเร็วสูง ที่สามารถเจาะทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับในปี 2025 นี้ CM-400AKG ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยมีการปรับปรุงระบบนำวิถีให้แม่นยำยิ่งขึ้น ทั้งในรูปแบบของระบบ GPS แบบล้ำสมัยและเรดาร์นำวิถีที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงโครงสร้างตัวจรวดให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มระยะยิงให้ไกลกว่าเดิมถึง 300-400 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในด้านราคานั้น CM-400AKG ยังคงถือว่าคุ้มค่าหากเทียบกับสมรรถนะ โดยมีการประมาณว่าแต่ละลูกมีราคาประมาณ 500,000 ถึง 700,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าถูกกว่าขีปนาวุธตะวันตกในคลาสเดียวกัน ในเรื่องของขุมพลัง CM-400AKG ใช้ระบบเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งผสมผสานกับระบบการขับเคลื่อนที่พัฒนาเฉพาะ ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมท 5 หรือมากกว่า 6,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการออกแบบด้านอากาศพลศาสตร์ยังทำให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากเครื่องบินขับไล่ JF-17 หรือ J-10 ก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับภารกิจรบทุกประเภท แม้ CM-400AKG จะไม่ได้มีระบบภายในหรือฟังก์ชันความสะดวกสบายเหมือนพาหนะพลเรือน แต่ก็